ที่จริงถ้าจัดแล้วเนี่ยโอกาสมันจะตรงขึ้นนะแต่ไม่แน่อันนี้ที่มันไม่ตรงนี่มันน่าจะหนักหน่อยมันต้องเจอเป็นหนักหน่อยนะอันนี้เกือบ2 นิ้วเลยไหม เกือบอันนี้เลยนิ้วหนึ่งเลย เยอะมากๆเลยนะ เห็นชัดๆมากเห็นไหมดูมองดูปุ๊บเนี่ยถ้าคนอยู่ข้างหน้าตมานี่จะเห็นอะไรนะ เห็น ข้างนี้สูงข้างนี้ต่ำ
ตาเปล่าเลย
แล้วก็ จับโดนทิ้วเลยก็ได้ที่จริง ใช่ใครอยู่ข้างหลังเนี่ยเต็มเลย แล้วเราดูจับสิ ใครที่จับแล้วมือเย็นๆมีเหงื่ออยู่เนี่ยจับดูสิ เห็นไหมลองจับดูถ้าเหงื่อเย็นๆบางทีพวกเนี้ยจะมีสาเหตุหนึ่งเล่นคอมพิวเตอร์เยอะหรือว่าเล่นเกมเยอะ หรือว่าพวกที่ หัวใจไม่ค่อยดีอันนี้จะมีส่วนนะมือเย็นมือชื้นใช่มือเย็นๆชื้นๆแล้วก็อีกอันหนึ่งนะต้องไปถามหมออ้อมเพราะสายหมออ้อมนี่จะมาสายมูเตลูด้วยนะ มันไม่วันนี้ใครเตรียมดอกเตรียมไม้มาเดี๋ยวก็พักเบรกก็ไปนะไปที่นั่นน่ะศาลากลางน้ำนั่นน่ะไปโยนทิ้งนั่นน่ะหรือว่ากอไผ่ก็ได้หรือว่าไปโยนข้างส้วมก็ได้นะเดี๋ยวหมออ้อมจะเคลียร์ให้นะใครที่เจ็บป่วยไม่หายสักทีนะบางทีนี่อาตมาก็ไปได้รับ พวกอะไรนะเป่าต่อคาถากระดูกอะไรนี่มาเหมือนกันแต่อาตมาไม่ค่อยชอบใช้นะเพราะว่าแค่จับกระดูกอาตมาก็ <laughs> เหนื่อยแล้วนะแล้วมาเป่ามาปัดมาอะไรด้วยมาจับกระดูกผีเลยมันไล่ผีเลยเนี่ยอาตมาไม่เอาอาตมาเอาผีเนี่ยให้อาจารย์องค์อื่นนะเอาให้หมอปลาหมอพายหมออะไรนะเรียวจิตสัมผัสอะไรไปรักษาดีกว่านะไม่เอาเลยแบ่งคนอื่นทำบ้างเพราะใช่ส่งต่อให้คนอื่นทำบ้างแต่อะไรมาเหมาหมดเลยมาเดี๋ยวคนเป็นผีคงผีเข้าผีอะไรมาหาอาตมานี่มาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ผีคงผีเข้า ก็ อะไรนะ ก็อาตมาเหนื่อยนะเดี๋ยวไปใครผีคงผีเข้าก็ไปหาหมออ้อมก็แล้วกันนะ <laughs> หมออ้อมมาฮะฉันจับผีเป็นอะไรเนี่ยเป็นหมออ้อมไม่ได้จับผีนะหมออ้อมเป็นมีวิทยาศาสตร์นะ โอเค อันนี้ถ้าเรามองดูตาเปล่านี่เห็นอะไรไหมสังเกตเห็นอะไรไหม เห็นอะไรคืออะไร หลังค่อมละอันนี้ยังหนุ่มอยู่เนี่ยนะอันนี้30-40เนี่ยหลังค่อมเนี่ยยังไม่แก่นะหลังค่อม24เอา24ใช่ไหมนั่นว่า30แต่มา พอหลังค่อมปุ๊บมันเหมือนกับ30-40แล้วนะแล้วถ้า80นี่โกงไปใหญ่เลยนี่หลังค่อมนะ แล้วก็เช็คดูนะ ว่ากระดูกก็โอเคกระดูกตรงแต่ว่าตรงเนี้ยมันอะไรนะนูนขึ้นมาก็เยอะหน่อย โอ้ตรงนี้ตึงมากๆเลยเนี่ยแสดงว่านอนดึกนะนอนดึกแล้วก็ กระเพาะไม่ค่อยดีถ้าตรงนี้นูนนะระวังเหนือข้อศอกมาประมาณ T7 T8 T12 เนี่ยช่วงนี้จะเป็นกระเพาะนะเราจะโฟกัสว่ามีไม่มีปัญหาแล้วก็หัวนิ้วโป้งมากดดูที่ว่าเจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บมากไหมเราเจ็บน้อยๆเนี่ยเป็นก้อนเลยไหม เนี่ยต้องเห็นไหมดูเท้าก็ดูแถวนี้ไม่เจ็บเห็นไหมแต่พอมากดตรงนี้ปุ๊บเจ็บมากๆเลยไหม เนี่ยนะเจ็บมากๆเลย ใช่ ใช่ ตรงนี้เป็นก้อนเลยบางทีถ้าเราอยากจะให้เขาหายไวๆแล้วก็สอกลงก็ได้นะ
อ้าปากไว้
แป๊บเดียวมันก็จะนิ่มนะ เขี่ยไปเลยก็ได้นะ ขูด เขาว่ารู้งี้ไม่ขึ้นมาดีกว่าวะ เขาว่าโหดน่าดู แต่แค่เขี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่แน่เท้าจะเท่ากันนะที่จริง ขาสั้นขายาวเนี่ยไปจัดตรงไหนให้เขาสั้น ดึงหรือว่าไง ขาสั้นขายาวเนี่ยจัดตรงคอก็เข้าที่แล้วนะ
ไม้อะไร อ๋อ
ใช่
เรานึกเดี๋ยวคนสะดุดหกล้มหัวแตกอีก
ไม่ให้บังไม่ให้บังกล้องนะ
ไม่คนเมื่อแต่มองพระอาจารย์ก้าวหันนะเขาจะกั้น ไม่ให้คนเข้า
ลงอยู่ใน YouTube นะกล้องอาตมาเองนะ เดี๋ยวไปตาม YouTube นะไปทบทวนมี โอ้ตึงมากๆนะช่องกระเพาะกระเพาะมีปัญหาในสาเหตุทำไมทำจากอะไรหนึ่ง กินเร็วเกินไปกินไม่เคี้ยว ลองถามเขาใช่ไหมกินเร็วไหม เร็วนะไม่ค่อยเคี้ยวเลยแบบลืนเอาแบบอะไรนะงูเป็นแบบ ไปละกระเพาะมันก็จะทำงานหนักอะไรทำงานย่อยแล้วกินเร็วเกินไปอันสองกินไม่ตรงเวลา หิวก็กินอัดไปเต็มที่เลยไม่หิวก็ไม่กินเนี่ยกระเพาะมันเลยอะไรเนี่ยตอนเช้า7 โมงฉันหิวข้าวแล้วคุณไม่กินคุณมาอัดฉัน3 ทุ่ม 4 ทุ่มอัดจนโอ้โหกลางคืนไอ้ตับมันก็อยากจะพักอยากจะนอนกระเพาะมันก็อยากจะพักแต่มันก็ต้องทำหน้าที่ย่อยอันเนี้ยมันก็ทำให้พวกคนมีปัญหาโรคกระเพาะเนี่ยแล้วก็อันเครียดลงกระเพาะ อันนี้กินเป็นเวลาไหม ฮะ
กินเวลาหิว
กินไม่เป็นใช่ไหมเราเป็นอยู่
กินเยอะค่ะ
กินเยอะใช่ไหมกินบ่อยใช่ไหม
อาจารย์ขี้มูก คนไข้ออก
ฮะขี้มูกออกไม่เป็นไรหรอก
เจ็บเจ็บเมื่อกี้เจ็บร้องไห้เลย
ไม่เช็ดน้ำลายไหล น้ำลายไหลออกตาเลยน่ะ
เนี่ยไหมแถวนี้ตึงไปหมดเลยตั้งแต่ครึ่งมาเนี่ยตึงหมดเลย ตึงหมดบางทีถ้าตึงๆเนี่ยเราใช้มือนวดมันเหนื่อยใช่ไหมเราก็ใช้ตรงนี้นวดก็ได้นะ ใครก็ได้ที่ขูดมะพร้าวไหม นี่ก็ได้ แล้วก็นวดนี่ก็ได้ แต่ถ้ามันแข็งมากๆนะแต่มาจะเอาอะไรลง เอาศอกลงเลยตรงนี้เลยนะ ศอกลง เนี่ยพวกที่นอนดึกอะพวกที่เครียดลงตับอะนะเอาแบบนี้เลยเนี่ย
ถ้าไม่โดนมืออาจารย์จะไม่
โอ้ นิ่มไปหมดเลยแล้วเมื่อกี้ลืมให้เราจับกันตอนนี้ดูสิ
สำเร็จ ไม่โดนมืออาจารย์ไม่สำเร็จ
นิ่มไปหมดเลยนะ พอนิ่มไปหมดปั๊บมันง่ายดีนะเห็นไหมเรายังไม่ได้จับอะไรเรามองดูเท้าเข้ากันหรือยัง นะ เท้าเข้ากันได้ไหมอันนี้ยังไม่ เท่ายังเหลือนิดหน่อยจะจัดคอแล้วไหมจะเก่งจะเก่ง
เกร็งไปหมดแล้ว
โหเหงื่อแตกเลยต้องทำให้เหงื่อแตกรับรองโรคภัยไข้เจ็บหายหมดเลย ยืดที่สุด ย่อเข่าหน่อยนึง ข้างหนึ่ง
ร้องไห้ร้องไห้
ไม่เราต้องมานอนดูแล้วโอ้โหเราทำเราก็กลัวคอหลวงพี่จะหลุดคอกลัวหลวงพี่จะหักเรามาสัมผัสโอ้ไอเราทำไม่ถึงครึ่งของอาจารย์นะเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพี่กลับไปนี่หลวงพี่ตายแน่ เดี๋ยวจะเอาคืนละ เก่งนะ หนึ่งสองสามอึ๊บ ดูนะดูนะเห็นไหมเราแค่จับคอเรามาดูเท้าเห็นไหมเท่ากันยังไหม เห็นไหมเท่ากันยัง เท่ากันละ เห็นไหมเราไม่ต้องไปทำอะไรมากไหมคนเท้าบางทีเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ถ้าเท้าสั้นเนี่ยจับตรงคอก็เสร็จละคนไข้ก็โอ้โหมีกำลังใจละ ต่อไปอ้าปากอึ๊บ อ่ะเดี๋ยวนี้ไหนๆก็นอนคว่ำแล้วจะสอนท่าเสริมไปเลยขยับลงไปนิดหน่อย ลงไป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 ถอยไปถอยไป อ่ะ มือประสานท้ายทอย อันนี้เป็นท่าเลยนะอึ๊บ
ตุรกี
ตุรกี ตุรกีเอาหน้าผากโหม่งไปเลย อันนี้ท่านี้ดีนะดีกว่าท่าพนมมืออีกนะ เราก็จะขึ้นไปถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันก็ไม่เป็นไรขึ้นไปก็ค่อม แล้วก็เห็นไหม ใช่ ใช่ใช่ เนี่ยพนมมือบางทีกระดูกตรงคอเนี่ยมันยืดอะไหมมันยืดปุ๊บเนี่ยเราดัดมันจะง่ายนะท่านี้ก็ดังดีอ่ะลองคว่ำอีกทีหนึ่ง
ดีใจน้ำตาแตกเลยลูก
โอเค อ้าปากอีกทีหนึ่ง ยุบเลยจากนี้นะ ผีเสื้อซ้ำอีกนะอันนี้ก็เลือกเอานะ เห็นไหม เห็นไหม โอเคผีเสื้อ ต่อไป ยกขาขึ้น มือแนบนะแล้วก็เราก็ยกมา เยอะ สอดเข้าไปดันขึ้น ข้างหนึ่ง ยกขาขึ้นมา ใช่ตัวใหญ่นิดหน่อย มือเข้ามา โอเค
หมดเลย
เสร็จแล้วคออกเอวไม่เหลือแล้ว ต่อไปดูนะเราบอกว่าเอวมีปัญหา ใช่หลังยุบไปเลยไหมเมื่อกี้นูนๆอยู่ใช่ไหม อันนี้เริ่มยุบไปละมองไม่เห็นนูนๆละต่อไป อะไรนะภาษาจีน ยาวส่วนท่งเวยจงฉิว เราเห็นไหมพอเรากดปุ๊บเนี่ย เอวเขาจะดิ้นไปดิ้นมาบางคนเนี่ยนะ เห็นไหม ถ้าเอวมันดิ้นเนี่ย เอวมันดิ้นเนี่ยแสดงว่ากระดูกที่เขาเคลื่อนเขาจัดเองเราไม่ได้จัดให้เขา เห็นไหม โอเค เอาเสียบ เขาบิดไปบิดมาเนี่ยเอวเขาเข้าที่แล้ว โอเคเมื่อกี้ใส่ท่าเลยพนมมือต่อไปแล้วก็จัดข้อเท้าจัดเข่าด้วย เอาเข่ารองตรงนี้ อันนี้ก็อะไรนะ เอามือ ล็อกเป็นวงแหวนตรงนี้เลยแล้วก็ยกขึ้น บางทีก็จะดังก๊อกนะ คนที่มีเข่ามีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ข้อเท้าเลยนะ กระตุกขึ้นสูงๆเลย โอเค เอามือกดไปเลย โอเคอ่ะ เดี๋ยววันนี้ แถมท่าเลยนะ อันนี้ไปด้วยเสร็จละ ลุกเดินมาสิยกมือขึ้น ลุกยืนหายใจลึกๆ เป็นไงบ้าง ฮะ โล่งขึ้นใช่ไหมสบายใช่ไหม
งวดนี้ไม่ต้องให้หลวงพี่ทำนะ ให้หลวงทำให้หลวงพี่อย่างเดียว
โอเคอ่ะต่อไปหายนอนหงาย นอนหงายนอนหงายใครขึ้นมา อ่ะขึ้นมาเลย นี่เนี่ย เสื้อเหลืองขึ้นมาเลยจะได้สัมผัส ได้เดี๋ยวผู้หญิงก็เดี๋ยว ขึ้นได้แต่เดี๋ยวต้อง ตอนอันนี้ โอ้อันนี้คอข้างซ้ายนี่จะมีปัญหานิดหน่อยนะจะตึงๆเจ็บไหม เจ็บเจ็บ ข้างขวานี่โอเคอยู่ข้างขวานิ่มแล้วเขาใช้สมองซีกซ้ายเยอะนะ สมองซีกซ้ายเยอะ ที่จริงนอนหงายเนี่ยก็สามารถที่จะดูเลยนะขาสั้นขายาวได้นะ ดูไปนะ บางทีเราก็ดูตรงไหนพอสบายอย่าเก่ง ดูตรงตาตุ่มเห็นไหมตาตุ่มเราสังเกตไหมตาตุ่มแล้วหัวแม่เท้าก็ได้ หัวแม่เท้าก็ได้ดูสังเกตว่าหัวแม่เท้าอันไหนยาวในสูงในต่ำ
เนี่ยค่ะห้ามข้ามมา
ฮะ
ไฟแดงมานะ
นะข้างขวานี่ไหมข้างซ้ายใช่ไหมข้างขวาตมาเห็นไหม ดูตาตุ่มเนี่ยเห็นไหมตาตุ่มก็จะยาวมาข้างเท้าข้างนี้เลยยาวขึ้นนะเราจับโยกโยกดูที่ว่าเป็นยังไง เห็นไหม ข้างนี้ ปกติเนี่ย60 60 60เป็นร้อยเท่าไหร่180สิ60 60 60 180ครึ่งวงกลม180ใช่ไหมแต่อันนี้เรายกไปปุ๊บ อาจจะเก่ง เห็นไหมอันนี้เมื่อกี้60แต่ถ้าอันนี้60นี่ปกติอันนี้กี่ประมาณเท่าไหร่40แสดงว่าข้างนี้มีปัญหา ทำไมถึงมีปัญหาเราดูก็รู้แล้วไม่ต้องพูดนี่ตรงนี้รอยแผลอะไรนะ รอยแผลเก่าอะไรเนี่ยที่เหลี่ยมขวัญเหลี่ยมเห็นไหม เส้นขาดไป3เส้นใช่ไหมเห็นไหมตัดหญ้าเอามีดไปตัดขาตัวเอง ไม่ตัดหญ้าใช่ไหมเห็นไหมอันนี้เส้นขาดไป3เส้นมันก็เลยมีปัญหานะบางทีบางคนถ้าเจอคนปัญหาหนักๆที่นอนคนไข้ติดเตียงเนี่ยอันนี้มันจะเกือบแบเลย ถ้าไม่มีลมหายใจแล้วธาตุสี่แตกหมดแล้วตายแล้วปุ๊บอันนี้เนี่ยแบเลยอะไรไม่เอาสักอย่างละเงินก็ไม่เอาทองก็ไม่เอาละแต่ถ้าอะไรนะเก่งนิดหน่อยถ้าเนี่ยแบบนี้แสดงว่าปกติอยู่ เราดูเวลาเรายกปุ๊บสมมติข้างนี้เขามีเอียงๆอ๋อแล้วว่าคุณซีกซ้ายมีซีกขวามีปัญหาใช่หรือเปล่าหรือเปล่าโอ้รู้ได้ยังไงเนี่ยเขาหกล้มอะไรว่าไป บางทีวิเคราะห์ได้นะ อันนั้นตัดหญ้าไปโดนตัวเองเนาะ ข้างนี้จะตึงๆไหมตึงนะข้างนี้เจ็บนะข้างนี้เจ็บ ข้างนี้ไม่เจ็บ โอเคเราก็ยืดดูนะ ยืดก่อนไอ้ท่ายืดนี่ถ้าเราทำจริงๆคนไข้เยอะเนี่ยเวลาออกหน่วยเนี่ยเว้นก็ได้นะไม่ต้องเอา ไม่ต้องยืดก็ได้เพราะอะไรวะเพราะว่าเสียเวลา แต่ถ้าเราอยากจะยืดเวลายาวนานเราก็ยืดหน่อย ยืดหน่อย แต่เวลาทำมาจริงๆเนี่ยแต่มาไม่ค่อยได้ยืดเท่าไหร่นะแต่สอนเนี่ยไว้ยืดไว้ตกเลย ยกมือขึ้น โอเค ออกแรงสู้กัน โอเคออกแรงสู้กัน เอามือวางลง แต่มาเอาข้างที่มีปัญหากันนะข้างนี้มันจะตึงๆเอามือ พอสบายพอสบายพอสบายไม่ต้องเกร็งอะไรเลย มือเนี่ยล็อกไว้ตรงนี้นะ อย่าเกร็งสบาย นะ โอเคยกมือขึ้น ออกแรงสู้ มีแรงไหมข้างหนึ่ง แรงสู้ ไม่มีแรง โอเค ไอ้ท่าจับคอเนี่ยเรียน5อาจารย์ก็5ท่า นะไม่เหมือนกันสักคนแต่เป้าหมายอันเดียวกันนะคือว่าจับคอให้มันกลับคืนสู่ปกตินะเดี๋ยวจะมาจะโชว์ท่าอาจารย์อื่นด้วยตอนนี้เบาไหม เบาไหมเบานะในข้างนี้กลับไปยังเจ็บอยู่นะ จับตึงนะเห็นไหมอาจารย์องค์แรกเราจะเห็นโลโก้อาตมา อะไรอ่ะ เดี๋ยว มาละมาละมาละ เดี๋ยวโอเคโอเค โอเค คุณเอ้ยหันหลังหน่อยสิแล้วเห็นโลโก้ไหม หรือว่ามองตรงโน้นเลยโลโก้เราจะเห็นมือจะมาแล้วก็อีกอย่างใช่ไหมอันนี้ความเป็นมาจากท่านี้ อันนี้เป็นคอไหม จับแบบนี้อันนี้เป็นหัวเนี่ยอันนี้เป็นอินหยางไหมหัวดีหัวซ้ายสมองซ้ายหัวอาจารย์องค์แรกท่านจะสอนแบบนี้เอามือจับตรงนี้เห็นไหม อันนี้ก็อันนี้บางทีมันก็จะมีท่า กระดูกจับคอช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างโห ที่แต่มาว่าแต่มาฝึกมา5 ปีก็จะได้จับคอเหงื่อตกเลยเพราะอะไรมันองศามันต้องยกขึ้นยกลงตอนหลังมาปรับเอาอาจารย์ของอาจารย์ลีเนี่ยนะเว้ยมันง่ายดีที่จับคอนี่จะเป็นสูตรของอาจารย์ลี ตึ๊บเนี่ยมันง่ายดี ของอาจารย์เย่เนี่ยท่านจะประมาณนี้แหละนะเอามือจับตรงนี้บางทีเราจะเห็นเอ๊ะอาจารย์ทำไมเอามือวางแบบนี้ทำไมอาจารย์สอนอีกแบบหนึ่งเนี่ยมือนะไหมมันก็เหมือนกันไหมยืดอ่ะ ก็ดันไปเหมือนกันแบบนี้นะดันไปเหมือนกัน แล้วถ้าอาจารย์เย่ท่านก็จะเอาแบบนี้ เดี๋ยวเช็คกำลังดูกัน ออกแรงสู้ โอเค ออกแรงสู้ โอเคได้ละอาจารย์เย่ท่านจะไม่ได้จับแบบนี้ท่านจะจับแบบนี้เห็นไหมเอามือ ล็อกเอานิ้วเนี่ยไม่ได้ยาวล็อกแค่นี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะล็อกนะ แล้วก็ท่านจะบอกว่าใช้กำลังตัวเอวหมุนเอวนะหมุนเอวแต่อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ เมื่อกี้มันดังไปแล้วไหม เนี่ยมันเมื่อกี้มันดังไปหมดแล้วนิ่มไหม นิ่มละ แต่ตอนหลังเนี่ยบางทีเราจำเป็นต้องมายืนอยู่ตรงหัวมุมไหมแต่ถ้าเราชำนาญแล้วไม่จำเป็นก็ได้นะ จับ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 ถ้าเรารู้องศามันแล้วคนไม่เก่งปุ๊บเราก็หมุนงี้ก็ได้ ก็ได้ มันง่ายนะแล้วแต่เรา องศาแล้วเราทราบแล้วปุ๊บต่อไปเราทำเราจะใช้ท่าไหนก็ได้ถ้าอาจารย์เยอะอาจารย์ดีก็ได้อาจารย์ไหนก็ได้แต่เขาว่าองศาเราต้องตรงถ้าองศาผิดพลาดปุ๊บเนี่ยโอกาสเดี้ยงสูงนะ โอเคกอดอก โอเค มือจับตรงไหนนะแนวกระดูกสันหลังใช่ไหมแล้วก็กำเลยนะ กำเลย กำตั้งแต่ประมาณทีที่หนึ่งขยับมาทีที่สองไม่ใช่หนึ่งกำประมาณทีหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้า ทีหกทีเจ็ดที12อะไรพวกนี้นะยาวมาถึงนี่เลยสักหนึ่งกำสองกำสามกำสี่กำก็น่าจะพอแล้วนะ แล้วแต่ถ้าคนกระดูกสั้นก็สามกำนะเห็นไหมพอจับได้แล้วปุ๊บแล้วก็เอาโน้มตัวเขาให้มาเลยนะแนบกับพื้นเลยนะแนบทับมือเราแล้วก็เราก็ใช้ตัวเราทับไปเลย เห็นไหม ขยับมือมาอีกกำหนึ่ง ขยับมือมาอีกกำหนึ่ง ขยับมา จนถึงช่วงเอวเลย โอเคยกขาขึ้น ออกแรงสู้ โอเคข้างนี้ สู้ นอนตะแคง ขยับมาริมริม มาริมริมมาริมริม โอเคข้างล่างเหยียดให้ตรงๆ ถ้าคนอายุสูงเนี่ยกระดูกมันก็จะแข็งหน่อยนะไม่เหมือนอายุหนุ่มนะถ้าอายุหนุ่มก็จะกระดูกมันจะอ่อนตัดได้ง่าย โอเคเห็นไหมมองดูเพดาน เราต้องจัดท่าให้มันดีๆเห็นไหม คือเห็นไหมโน้มตัวมันลึกๆนะดูว่าเขาเก่งไหมมันเก่งหนึ่งท่าอึ๊บ หมุนตัวมัน เนี่ย โอเคนอนหงาย ยกขาขึ้น ออกแรงสู้ โอเคข้างนี้ ออกแรงสู้ ตะแคงอีกข้างหนึ่ง ง่ายไหมง่าย ง่ายมากๆเลย โอเคขยับมาริมๆต้องชิดริมๆทำไมเตียงนวดหรือว่าเตียงดัดกระดูกเนี่ยมันต้องแคบหน่อยนะเพราะว่าพอนอนตะแคงปุ๊บเราไม่ต้องไปดึงชักเขย่อกับคนไข้ถ้ามันใหญ่ปุ๊บคนไข้ก็กลัวตกเตียงดึงกันอยู่นั่นแหละนะ ดูเพดาน อึ๊บ ถ้าท่ามันถูกปุ๊บเราแค่ยืดมันเฉยๆมันจะอึ๊บ จะได้สัมผัสอ๋อมันเคลื่อนใช้แรงตรงนี้เอง น้องหงาย ง่ายมากๆเลยออกแรงสู้ ครั้งนี้ ออกแรงสู้ โอเคเสร็จแล้ว นอนตะแคงลุกขึ้น โอเค ขยับหน่อยที่เป็นไงบ้าง ต่อไปขอหุ่นอีกคนหนึ่งคุณโยมผู้ชายเอาขึ้นมาเลย ท่านั่งท่านั่ง เดี๋ยวเราจะได้สอนท่าเก็บตกนะเมื่อกี้ท่าตุรกีไปแล้ว เหลือท่านวดไทยกับท่าพม่า โอเคยกมือขึ้น เอ๊ะ กล้องจะมาดับไปหรือยังเนี่ยอย่าเก่งไป
ยังค่ะยังค่ะยังได้อยู่
เปิดแล้วปิดใหม่เวอร์ชันใหม่